สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในพิธีเปิดอาคารศูนย์กีฬาซีสปอร์ตคอมเพล็กซ์เทศบาลตำบลบางปู ที่อาคารศูนย์กีฬาซีสปอร์ตคอมเพล็กซ์เทศบาลตำบลบางปูอำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการ นายศุภมิตร ชิณศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดแพรคลุมป้ายอาคารศูนย์ซีสปอร์ตคอมเพล็กซ์เทศบาลตำบลบางปู โดยมีนายธีรพลชุนเจริญนายกเทศมนตรีตำบลบางปูกล่าวรายงาน ถึงการดำเนินการก่อสร้างอาคารศูนย์กีฬาซีสปอร์ตคอมเพล็กซ์พร้อมด้วยนายบวรโยคะธงอดีตอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด นายวัฒนาเจริญจิตนายอำเภอเมืองสมุทรปราการ นายสรายุทธชัยกองนายอำเภอบางเสาธง นายพีรพัฒน์ฐานิต นายกสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค นายอนุวัฒน์ศักดิ์ฤทธิชัย อุปนายกสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดสมุทรปราการ ว่าที่ร้อยตรีชัชวรรณ นุชลำยอง ผู้อำนวยการสำนักงานกกท.จังหวัดสมุทรปราการ ตลอดจนคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาเทศบาล พนักงาน ข้าราชการเทศบาลตำบลบางปู และเจ้าของบริษัทห้างร้านเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง โดยบรรยากาศภายในงานหลังจากนายธีรพลชุนเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลบางปูนำนายศุภมิตร ชิณศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เดินเยี่ยมชมศูนย์กีฬาซีสปอร์ตคอมเพล็กซ์แล้ว จากนั้นเป็นการแข่งขันฟุตบอลคู่เปิดสนาม ระหว่างทีมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พบกับทีมเทศบาลตำบลบางปู ซึ่งผลการแข่งขันทั้ง 3 ควอเตอร์จบลง ทีมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเอาชนะทีมเทศบาลตำบลบางปูไปด้วยสกอร์ 4-2 นายธีรพลชุนเจริญนายกเทศมนตรีตำบลบางปูได้กล่าว เทศบาลตำบลบางปูได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารศูนย์กีฬาซีสปอร์ตคอมเพล็กซ์แห่งนี้ขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางให้เด็กเยาวชนและประชาชนในท้องถิ่น ได้ใช้ประโยชน์ในการเล่นกีฬาการออกกำลังกาย ซึ่งภายในอาคารศูนย์กีฬาประกอบไปด้วย สนามฟุตบอลหญ้าเทียม สนามฟุตซอล สนามบาสเกตบอล สนามแบดมินตัน สนามตะกร้อ ห้องออกกำลังกาย และมีพื้นที่ส่วนกลาง สามารถรองรับกีฬาอื่นเช่นเทเบิลเทนนิส balance bike เป็นต้น เทศบาลตำบลบางปูมีความพร้อมในการให้บริการแก่เด็กเยาวชนประชาชน สนับสนุนหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน และมีความมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งในการพัฒนาทักษะทางกีฬา ส่งเสริมยกระดับกีฬาทุกประเภทสู่ความเป็นเลิศ นายศุภมิตร ชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการได้กล่าวว่า ประเทศไทยได้เล็งเห็นความสำคัญของการกีฬาที่มีต่อการพัฒนาคุณภาพของทรัพยากรบุคคลของประเทศ ทั้งในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต การสร้างเสริมสุขภาพ สมรรถภาพที่ดี ปลูกฝังความมีน้ำใจนักกีฬาให้เป็นค่านิยม การสร้างความภาคภูมิใจ สร้างแรงบันดาลใจ สร้างรายได้อาชีพ และการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ โดยมุ่งหวังให้อาคารศูนย์กีฬาซีสปอร์ตคอมเพล็กซ์แห่งนี้ เป็นศูนย์กลางของการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาของเด็กเยาวชนประชาชน ได้รับการส่งเสริม การออกกำลังกายและเล่นกีฬาอย่างถูกต้องจนเป็นวิถีชีวิต มีสุขภาพและสมรรถภาพที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรม มีน้ำใจนักกีฬา เพื่อหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวสู่ความสามัคคี และสมานฉันท์ มีการบริหารจัดการกีฬาทุกมิติอย่างเป็นระบบ โดยใช้วิทยาศาสตร์การกีฬา พัฒนาศักยภาพนักกีฬาสู่ความเป็นเลิศอย่างมีมาตรฐานระดับสากล รวมทั้งการสร้างรายได้สร้างอาชีพ และการพัฒนาเศรษฐกิจของท้องถิ่น
วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าการจังหวัดสมุทรปราการนะครับ มาเปิดศูนย์กีฬาซีคอมเพล็กซ์ ซึ่งจริงๆแล้วศูนย์เนี้ยเราเสร็จได้สัก2 ปีได้ละแล้วติดเรื่องโควิด ความพร้อมยังไม่มีนะครับ วันนี้เรามีความพร้อมแล้วที่เราจะบริการพี่น้องประชาชนนะครับเยาวชนต่างๆผู้เรียนต่างๆ ที่มาใช้ศูนย์กีฬาแห่งนี้นะครับ ซึ่งศูนย์แห่งนี้เนี่ยประกอบด้วยหลายส่วนนะครับ มีสนามฟุตบอล7คน มีสนามฟุตซอลนะครับให้กับเยาวชน แล้วข้างล่างก็จะเป็นสนามบาสเกตบอล สนามแบดมินตันนะครับ ภายนอกเองก็จะเป็นเรื่องของ balance bike นะครับซึ่งจริงๆแล้วอันนี้เป็นหนึ่งในโครงการของซีคอมเพล็กซ์ ที่เราอยากจะเห็นคอมเพล็กซ์แห่งนี้เป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องของความสุขเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับวันนี้เราเรียก soft opening ก็หมายความว่าเราก็จะเปิดทดลองศูนย์ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าจะสมบูรณ์จริงๆ น่าจะเป็นปลายปี ก็เราจะมีอุปกรณ์ฟิตเนส มีศูนย์ฟิตเนสสำหรับผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสามารถที่จะจองเข้ามาได้นะครับ ที่ผ่านมาเรามีศูนย์อยู่ศูนย์หนึ่งแต่ว่าวันนี้ การเป็นสมาชิกต่างๆ การเข้าถึงต่างๆ ยาก วันนี้เรากำลังจะปรับใหม่ ท่านอาจจะจองผ่านออนไลน์มานะครับ เป็นกลุ่มเป็นคณะ ก็สามารถที่จะจองได้นะครับ เพราะฉะนั้นฝากติดตามข่าวสาร การจับจองการออกกำลังกายของศูนย์ซีคอมเพล็กซ์แห่งนี้ในเว็บไซต์ของเทศบาล
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย